โอ้ สวยมากนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู ไส้อ่อนอบปี๊บนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไส้อ่อน มาต้มก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะต้มนะคะก็เอาไส้อ่อนนะคะมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะจากนั้นใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ ต่อไปก็ใส่ไส้อ่อนลงไปต้มได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราต้มไส้อ่อนหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาหมักไส้หมูนะคะก่อนที่จะเอาไปอบนะคะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมวันนี้นะคะก็มีไส้อ่อนหมูนะคะต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถัดมาก็จะเป็นซอสหอยนางรมซอสปรุงรส สามเกลือนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะเอามาตำรวมกันนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่สามเกลือลงไปก่อนนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทยตำนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ ต่อไปนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้นะคะครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็หมักหมูได้ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ มาเตรียมไฟสำหรับย่างนะคะ พอก่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใช้ตะแกรงย่างนะคะวางลงไปนะคะ ต่อไปนะคะก็หาภาชนะที่ทนความร้อนได้นะคะวางลงไปนะคะ ต่อไปก็หาขวดนะคะใส่น้ำนะคะ วางลงไปอีกรอบนะคะ แล้วก็ใช้ตะโขเกี่ยวนะคะ มาห้อยลงบนปากขวดนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ไส้หมูลงไปนะคะ บนตะโขนะคะ ต่อไปนะคะก็ใช้ปิ๊บนะคะมาคว่ำลงบนไส้ที่เราตั้งไว้บนเตานะคะ ปิ๊บเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องคอยดูนะคะทุก10นาทีนะคะเพื่อไม่ให้ไส้ของเราไหม้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะคะว่าตอนนี้ไส้ อบปี๊บของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องใช้ผ้ารองก่อนนะคะเพราะว่าปี๊บร้อนมากนะคะ โอ้ สวยมากนะคะตอนนี้เราก็อบได้10นาทีแล้วนะคะถ้าไม่ได้เปิดดูก่อนต้องไหม้แน่ๆนะคะ ตอนนี้ไส้อบปี๊บของเราก็สุกแล้วนะคะแต่ว่าเราจะอบต่ออีกสักประมาณ5นาทีนะคะเพราะว่าอยากให้ไส้กรอบกว่านี้นะคะอันนี้ก็ถือว่าสุกแล้วนะคะเพราะว่าเราต้มก่อนที่จะเอามาอบนะคะ แต่ถ้าต้องการความกรอบเพิ่มก็อบต่ออีก5นาทีนะคะ ปิ๊บนี้นะคะถึงมองด้านนอกจะมีสนิมนะคะแต่ด้านในไม่มีสนิมนะคะด้านในสะอาดมากนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ผ่านไป5นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ <laughs> สวยกำลังพอดีนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ความเผ็ดใส่ตามชอบนะคะ ต่อไปก็ใส่ผงนัวค่ะสักหน่อยนะคะ ส่วนใครไม่ทานผงนัวก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ข้าวคั่วนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ต่อไปก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะคะ ต่อไปก็คนให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ พอได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ผักชีลงไปนะคะ ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนู ไส้อ่อนอบปี๊บนะคะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ